คำถามที่ 29 ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงถามว่าอิบลิสเอ๋ยมีใครบ้างที่เป็นพวกเดียวกับเจ้า อิบลิสทูลตอบว่ายารอซูลุลลอฮ์ ผู้ที่เป็นพวกเดียวกับข้าพระองค์นั้นก็คือผู้ที่หลอกลวงเอาทรัพย์สินของผู้อื่น กินทรัพย์สินของลูกกำพร้าและกินดอกเบี้ยเป็นต้น คำถามที่ 30 ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงถามว่าอิบลิสเอ๋ยที่เจ้าได้ไปรบกวนยุแย่หัวใจของพวกมนุษย์ให้ไขว้เขวนั้นด้วยเหตุผลอันใดหรือ อิบลิสทูลตอบว่ายารอซูลุลลอฮ์เหตุที่ข้าพระองค์รบกวนยุแย่หัวใจของพวกมนุษย์ได้นั้นก็เพราะว่า มนุษย์จำพวกนั้นกินและดื่มมาจากสิ่งที่ขโมยเขามาเป็นสิ่งที่ฮาราม พวกเขาหน้ามืดจากที่จะหาของที่ฮาลาล และ เขานอนมากจนพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับทิ้งละหมาดซุบฮีและในท้องที่บรรจุอาหารเสียเต็มปรี คำถามที่ 31 ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงถามว่าอิบลิสเอ๋ยมีใครบ้างที่เจ้าพออกพอใจ อิบลิสทูลตอบว่ายารอซูลุลลอฮ์ผู้ที่ข้าพระองค์พออกพอใจมากก็คือพวกเศรษฐีตรีตนีและผู้ที่ไม่ออกซะกาตให้กับบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยากจน แต่ว่าเอาซะกาตนั้นไปให้กับคนอื่นซึ่งคนยากจนก็มีอยู่แท้จริงผู้ที่ บาเครนั้นเป็นศัตรูของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผู้ที่ไม่ออกซะกาตนั้นเล่าก็ต้องเข้าสู่ขุมนรกชั้นล่างสุดพร้อมกับข้าพระองค์ คำถามที่ 32 ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงถามว่าอิบลิสเอ๋ยผู้ใดที่ใกล้ชิดกับตัวของเจ้า อิบลิสทูลตอบว่ายารอซูลุลลอฮ์ผู้ที่ใกล้ชิดข้าพระองค์คือพวกที่อิจฉาริษยากันผู้ที่ไม่ร่ำเรียนหลักการของศาสนาอิสลามหญิงที่ชั่วช้าสามานและหญิงที่ขายตัวคือสิ่งที่ตนอับอาย คำถามที่ 33 ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงถามว่าอิบลิสเอ๋ยหากอุลามะได้ตายไปหนึ่งคนเจ้าจะมีอาการเป็นอย่างไรอิบลิสทูลตอบว่ายารอซูลุลลอฮ์อุลามะได้ตายลงไปก็เป็นโชคของข้าพระองค์ในกิจการของข้าพระองค์ดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวว่าผู้ใดได้โศกเศร้าในการตายของอุลามะแล้วพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะจดผลบุญให้ 1,000 อาลิม และ 1,000 ชาเฮดท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวว่า อุมมัตของเราผู้ซึ่งทำห่างเหินจากอุลามะหรือผู้ที่เกลียดชังผู้ที่สั่งสอนในทางศาสนาแล้วเขาผู้นั้นจะถูกบาลาสามประการคือพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกบารอกัตจากริสกีที่หามาได้ให้หายไป พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มีคนแก่มาทำทุกข์ทรมานเขา หรือไม่ก็ให้เจ้าเมืองมาทรมานเขาผู้นั้น 3 ผู้นั้นตายไปจากดุนยานี้จะไม่มีอีหม่านติดตัวไปเลย นะอูซุบิลลาฮิมินันซาลิก ข้าพเจ้าขอปิดบังด้วยกับพระองค์อัลลอฮ์จากสิ่งที่กล่าวมานี้ คำถามที่ 34 ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงถามว่าอิบลิสเอ๋ยหากว่าอุมมัตของเราละหมาดญะมาอะห์กันเจ้าจะมีอาการเป็นอย่างไร อิบลิสทูลตอบว่ายารอซูลุลลอฮ์หากอุมมัตของพระองค์ได้ละหมาดญะมาอะห์กันแล้วก็เท่ากับได้แก้ปมการหลอกลวงของข้าพระองค์ไปท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวว่ามิตรสหายของเราทั้งหลายเอ๋ยผู้ใดที่ละหมาด5เวลาจะได้รับการตอบแทน5ประการดังนี้ 1. จะไม่ประสบความจนในดุนยา 2. พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยกโทษการทรมานในกุโบร์ให้ 3. ทรงมอบหนังสือให้ได้รับ ด้วยมือขวา 4. จะผ่านสะพานซิรอต ตุลมุสตะกีมได้เหมือนสายฟ้าแลบ 5. ทรงให้เข้าสวรรค์โดยไม่ต้องสอบสวนและทรมานท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวว่าชายที่ร่วมละหมาดญะมาอะห์ดีกว่าชายที่ละหมาดที่บ้านคนเดียวถึง40ปีละหมาดญะมาอะห์ได้รับผลบุญถึง27เท่าและผู้ที่ละหมาดที่บ้านพร้อมๆกับบรรดาลูกเมียจะได้รับผลบุญเท่ากับผลบุญของการทำฮัจญ์และอุมเราะห์ คำถามที่ 35 ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงถามว่าอิบลิสเอ๋ยหากว่าอุมมัตของเราได้อ่านศอลาวาตบนเราแล้วเจ้าจะมีอาการอย่างไร อิบลิสทูลตอบว่ายารอซูลุลลอฮ์หากอุมมัตของพระองค์ได้กล่าวศอลาวาตแล้วก็เท่ากับเขาผู้นั้น ผ่าใบหน้าของข้าพระองค์เพราะเหตุว่าเขาได้คิดถึงและรำลึกถึงพระองค์มากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวไว้ว่าผู้ใดอ่านศอลาวาตบนหน้าเราแล้วมลาอิกะฮ์ก็จะขออภัยโทษให้กับเขาผู้นั้นและได้เชื่อว่าเป็นชาวสวรรค์ คำถามที่ 36 ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงถามว่าอิบลิสเอ๋ยหากว่าอุมมัตของเราได้ไปละหมาดอีดที่มัสยิดเจ้าจะมีอาการเป็นอย่างไร เพราะพระเจ้าของเราได้มีโองการว่าโอ้บรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหลายจงเป็นพยานด้วยเถิดว่าแท้จริงเราได้อภัยจากบาปทั้งหลายของอุมมัตมุฮัมมัดและชายหญิงเมื่อเสร็จสิ้นจากการละหมาดและกุตบะห์แล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีโองการอีกว่าโอ้มุฮัมมัดเอ๋ยจงกลับบ้านเถิด เราได้อภัยโทษจากบาปแต่ก่อนและหนหลังเราได้ทดแทนบาปด้วยอามานกาบายีการให้แล้ว อิบลิสทูลตอบว่า ยารอซูลุลลอฮ์ เมื่ออุมมัตของพระองค์ได้ไปละหมาดอีดแล้วก็จะกระทำให้ข้าพระองค์มีความงงงวยและโศกเศร้าและเสียใจยิ่งนัก ข้าพระองค์ก็ได้แต่ตะโกนขึ้นพร้อมกับกล่าวว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ใครเป็นมิตรของเราและโกรธเรา เขาอยู่หนไหน อยู่บนฟากฟ้าหรือแผ่นดินช่วย ปกครองข้าด้วย เพราะพวกของข้าได้ไปช่วยกันกระทำให้เสียหายสิ่งต่างๆที่บนฟ้าและแผ่นดิน ขณะนี้พวกเราได้รับบาลาแล้วช่วยด้วย ฐานทัพของข้าพระองค์ที่ได้ถูกบาลาข้าพระองค์ก็ได้กล่าวขึ้นว่า ฐานทัพของเราเอ๋ย แท้จริงเหตุที่เรางงงวยและเศร้าโศกนี้ก็เนื่องด้วยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงอภัยโทษให้แก่อุมมัตของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันนี้ ฐานทัพของเราเอ๋ย พวกเจ้าไม่รู้หรือว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับการถือศีลอดของอุมมัตมุฮัมมัด และพระองค์ได้รักใคร่สงสารเขาและก็พิจารณาพวกเขาด้วยเราะห์มัต กับรับดุอาต่างๆที่พวกเขาขอและอภัยโทษในสิ่งที่ผิด ฐานทัพของเราเอ๋ย พวกเจ้าจงไปหลอกลวงพวกนั้นให้มันขี้เกียจทำอามานอิบาดะห์และเพื่อมันจะได้ห่วงอยู่และหลงอยู่กับการละเล่นต่างๆ เช่นการพนัน และการกระทำที่ตามใจในตัณหาที่คิดแต่สิ่งที่ชั่วๆ เพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ลงบาลาให้แก่พวกมัน ซึ่งจะทำให้เราสบายใจขึ้น ทันใดนั้น พวกชัยฏอนก็ได้ไปทำการหลอกลวงอุมมัตของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามบัญชาของข้าพระองค์ คำถามที่ 37 อิบลิสเอ๋ย หากว่าอุมมัตของเราได้อ่านดุอาท้ายปีแล้ว เจ้าจะมีอาการอย่างไร อิบลิสจึงตอบว่า ยารอซูลุลลอฮ์ ข้าพระองค์รู้สึกลำบากที่จะหลอกลวงเขาเหล่านั้นในช่วงปีที่เขาอ่านดุอานี้ เพียงแต่เขาอ่านดุอาในเวลาเล็กน้อย ข้าพระองค์ก็อ่อนเพลียเปรียแรง ข้าพระองค์ก็ได้แต่เอามือลูบดินแล้วกล่าวว่าชิบหายและขาดทุนแล้วสิเรา และข้าพระองค์ก็จากเขาไป ดุอาท้ายปีให้อ่านวันที่ 29 ถึง 30 ของเดือนซุลฮิจญะห์ จะอ่านร่วมกันกับบรรดาลูกหลานและใครๆก็ได้ จะอ่านที่มัสยิดโรงเรียนหรือเรียกคนในกำปงนั้นๆ ทั้งชายและหญิงให้มาร่วมอ่านก็ได้ ดุอาให้กล่าวว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะ ฮามินตุ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะมาละมิสดุมินอะมะลิม ฟิฮาฟิอิสซานาติมิมมานาไฮตะนีอันฮู วะลัมตัรดอฮูวะนะซีตุฮูวะฮาลิมตา อะลัยมา บะดะดุรอ ติกะอะลา อุกูบะตีวะดะเอาตะนีอิลัตเตาบะติบะ ดะยูจุรอาตี อาลามาซียาติกาฟาอินนีอัสตัฆฟิรุกะ ฟัฆฟิรลีวะฮับลีมินอามาลินตัรดอฮุ วะอัตตานีอะลัยฮิสซาวาบ วะซัลลัลลุฮุ อาลาซัยยิดินามุฮัมมัดดินวะอาลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม คำถามที่ 38 ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงถามว่าอิบลิสเอ๋ยหากอุมมัตของเราอ่านดุอาต้นปีแล้วเจ้าจะมีอาการเป็นอย่างไรอิบลิสทูลตอบว่ายารอซูลุลลอฮ์หากอุมมัตของพระองค์อ่านดุอาต้นปีแล้วข้าพระองค์ก็หมดหวังที่จะหลอกลวงเขาผู้นั้นได้ง่ายๆเพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มาลาอิกะฮ์สององค์มาคอยพิทักษ์รักษาเพื่อจะได้ เผาผลาญสิ่งที่ผิดๆและได้เขียนความดีไว้ให้เนื่องจากเขาได้อ่านดุอานี้ จะอ่านที่มัสยิดโรงเรียนหรือเรียกคนในกำพงนั้นๆทั้งชายและหญิงให้มาร่วมกันอ่านได้ดุอาให้อ่านดังนี้ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮุมมะอันตันอาบาดียุนกอดิมวะฮาดีฮีซะฮนะตุนยาดีดะตุน อัสอะลูกะฟีอัสอิสมะตามีนัสไซตอนีวะเอาลียาอิฮิวันเอานะอาลาฮาดิฮินนับซิน อัมมารอดีบิสซุอีวันอิสติกอลาบิมายู กอรบีบุนีอิไลกะยา กะรีมวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดินวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม คำถามที่ 39 ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงถามว่าอิบลิสเอ๋ยมีใครบ้างที่อุ้มชูเจ้าอิบลิสทูลตอบว่ายารอซูลุลลอฮ์พวกที่อุ้มชูข้าพระองค์ก็คือพวกที่ไม่ยอมเตาบะห์ตัวหลังจากทำบาปแล้ว และพออกพอใจในขณะที่กระทำบาปยารอซูลุลลอฮ์แท้จริงข้าพระองค์ได้ล่อลวงให้บรรดามนุษย์เสียหายด้วยการกระทำความชั่ว อย่างเป็นที่พอใจของข้าพระองค์แต่ผู้ที่กระทำความชั่วนั้นสำนึกผิดได้และกล่าวกาลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และกล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์แล้วข้าพระองค์ก็จะเสียหายเนื่องจากคำกล่าวนั้นแต่ก็ยังเป็นโชคอันใหญ่ยิ่งของข้าพระองค์คือคนแก่ๆและเด็กๆ นั่นแหละที่เป็นบริวารของข้าพระองค์ คนแก่ๆในที่นี้หมายความว่าผู้ที่กระทำผิดต่างๆแล้วไม่ยอมรับผิด เช่นพ่อแม่ถึงแม้ว่าจะกระทำอะไรผิดแล้วก็ไม่ค่อยจะยอมรับผิด ซึ่งบรรดาลูกๆก็รู้ว่าท่านกระทำสิ่งที่ผิดๆแต่ลูกๆก็ไม่กล้าที่จะว่ากล่าวตักเตือน เพราะถือว่าท่านเป็นพ่อแม่ของเรา ซึ่งนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงตรัสไว้ว่าสวรรค์นั้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดา ดังนั้นจึงทำให้บรรดาลูกๆยอมนิ่งเฉยเสียดีกว่า เหตุผลอันนี้แหละที่ทำให้อิบลิสสามารถเข้าล่อลวงคนแก่คนเฒ่าได้ และเด็กๆก็หมายความว่าเด็กๆนั้นกระทำในสิ่งที่ผิดต่างๆ แล้วพ่อแม่จะลงโทษ แต่ปู่ย่าตายายก็จะคอยห้ามปรามเอาไว้เสมอ จึงทำให้เด็กได้ใจและพวกชัยฏอนก็เลยถือโอกาสยุแย่ให้เด็กเหล่านั้นกระทำผิดอยู่เสมอ โดยที่พ่อแม่ไม่สามารถจะลงโทษและห้ามปรามได้เต็มที่นัก เพราะมีปู่ย่าตายายคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ แต่ผู้ที่ทำการอาซานนั้นก็เป็น กำบังอิบลิสและชัยฏอน ไม่ให้มาล่อลวงในขณะที่ทำการละหมาด และก็ ยังมีมาลาอิกะฮ์มาร่วมในการละหมาดนั้นอีกด้วย คำถามที่ 40 ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงถามว่าอิบลิสเอ๋ยขณะที่เจ้ายังจะมีอะไรที่จะ เฝ้ามาหลอกลวงอุมมัตของเราเพราะเราได้ถูกพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบังเกิดมาในดุนยานี้เพื่อความปลอดภัยแก่บรรดาลูกหลานนบีอาดัมให้พ้นจากอีหม่านที่ มืดมนไปหาอีหม่านที่แจ่มกระจ่างอิบลิสได้ ดังนั้นก็เงยศีรษะขึ้นมาและกล่าวว่ายารอบบีข้าพระองค์ขอสาบานด้วยความประเสริฐของพระองค์ว่าข้าพระองค์นี้จะต้องพยายามอย่างจริงจังทุกวิถีทางที่จะดึงดูดบรรดาลูกหลานของนบีอาดัมทั้งหลายให้มากระทำความชั่วต่างๆในเมื่อวิญญาณยังมีอยู่ในร่างของข้าพระองค์ทันใดนั้นก็ได้มีวะฮีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า ผู้ถูกสาปผู้ทรยศเอ๋ยเราสาบานด้วยความยิ่งใหญ่ของเราว่าแท้จริงเราได้เตรียมการอภัยโทษ ต่ออุมมัตของมูฮัมมัด เสมอตราบใดที่เขายังขออภัยโทษจากเรา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวว่าอิบลิสเอ๋ยอะไรอีกที่เจ้าติดใจสงสัยอีกอิบลิสก็ทูลตอบว่ายารอซูลุลลอฮ์ข้าพระองค์ประหลาดเหลือเกินว่าข้าพระองค์มองเห็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองอย่างคือพวกเขาเหล่านั้นหนึ่งพวกเขาเหล่านั้นอ้างว่าพวกเขารักพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขาก็ยังได้ต่ออัตต่อข้าพระองค์ด้วยการกระทำความชั่วต่างๆเสมอ 2พวกเขานั้นโกรธข้าพระองค์มากแต่เขาก็ยังตามกิจการของข้าพระองค์อยู่เสมอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้โองการมาว่าโอ้ผู้ถูกสาปแช่งเอ๋ยเราขอสาบาน ด้วยความยิ่งใหญ่ของเราว่าได้ โปรดปรานให้กับอุมมัตมุฮัมมัดไว้สองประการเหมือนกันคือ 1. เขาพวกนั้นรักใคร่เราเราก็จะถ่ายบาปจากความชั่วที่พวกเขาได้กระทำตามคำหลอกลวงของเจ้า 2. เขาพวกนั้นโกรธเจ้าเราก็จะถ่ายบาปให้เนื่องจากเขาได้ทำความชั่วตามเจ้าเมื่ออิบลิสได้ฟังดังนั้นถึงกับงงงวยและเศร้าโศกเสียใจในการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักใคร่สงสารอุมมัตของนบีมูฮัมมัดด้วยการอภัยโทษให้ และให้รอมัตอย่างล้นเหลือ เมื่อเสร็จสิ้นการซักถามของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับอิบลิสแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ทรงขับไล่อิบลิสทันทีโดยกล่าวว่าโอ้ผู้ถูกสาปแช่งจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสู่เจ้าจงไปจากเราเถิดอิบลิสก็ออกไปทันทีใน ลักษณะท่าทางโศกเศร้าอย่างหนัก ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวกับซอฮาบะห์ว่า จงรู้เถิดว่าอิบลิสนั้นได้กระทำความผิดหลายประการด้วยกันเช่น 1. ปฏิเสธถกเถียงโองการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา 2. อวดโต ตะกับบร 3. อิจฉาริษยากับนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม 4. หลอกลวงบิดพลิ้วยุแย่เสี้ยมสอนให้กอเบนฆ่าฮาเบนและยังมีอีกมากมายที่อิบลิสได้กระทำยังความประหลาดใจแก่บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งได้นั่งฟังอิบลิสบรรยายความหลอกลวงลูกหลานของนบีอาดัม ให้นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทราบและท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทรงกล่าวขึ้นว่า เสาของดุนยานั้นมี4ประการคือ 1. ความรู้ของบรรดาอุลามะนักปราชญ์ 2. ความยุติธรรมของบรรดาเจ้าเมืองผู้ปกครอง 3. ความใจบุญของบรรดาผู้ที่ร่ำรวยเศรษฐี 4. การขอดุอาของบรรดาผู้ที่ยากจนอนาถา วัสสลาม